สวัสดีครับ บริษัทเซียงกงสระบุรีกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้มาพบกับเครื่องยนต์ยอดฮิต สุดๆของชาวฮีโน่นะครับ WO4D นะครับ ตัวนี้จะอยู่ใน FBFC Super เสียนะครับ รุ่นนี้ Super เสียหัวเก๋งก็ทุกคนก็ตามหานะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ยิ่งกว่านะครับ ภาพสดๆ แน่นๆ หายากนะครับ ซื้อทั้งทีใช้งานยาวๆนะครับ คัดเกรดก่อนวางขายไม่ดีจริงส่งคืนตั้งแต่วันแรกนะครับ ถามว่าทำไมที่ร้านเราต้องคัดเกรดมาให้นะครับ เพราะว่าร้านเราคือสินค้าเกรดพรีเมียมนะครับ ซื้อทั้งทีต้องใช้งานได้และเรากล้ารับประกันนะครับ ที่นี่จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ นี่ครับ นะเครื่องสต็อกที่ร้านเรานะครับ มีปัญหาดูแลทุกเคสนะครับผม สวยมากๆครับ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ มากี่ทีก็หมดนะครับ WO4D อุปกรณ์ครบๆนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ แต่ละตัวจะสภาพไม่เหมือนกันนะครับ แอดมินก็รู้ไม่ครบทุกตัวนะครับ แนะนำมาที่หน้าร้านหรือติดต่อฝ่ายขายโดยตรงได้นะครับ ยินดีบอกราคาทุกท่านนะครับ นี่ครับ แอดมินไม่ทราบราคาทุกตัวนะครับ ต้องเป็นหน้าที่ของฝ่ายขายนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาสตาร์ทให้ชมกันครับผม นี่ครับเครื่องยนต์ WO4D เรียงแถวกันมาเลยนี่พร้อมใช้งานทุกตัวสภาพแน่นๆนะครับอ้าวเปิดฝาหน่อย สับโดดนะครับ ตัวนี้ต้องล้างกันสุดๆนะครับ นี่ครับไม่มีอายไม่มีควันนะครับ นั่นคือไม่หลวมนะครับนี่ครับ คัดมาให้อย่างดีนะครับ เครื่องยนต์ที่ร้านเรามีทุกรุ่นนะครับอ้าวเร่งเลย แน่นเปียครับแน่นเปียเอาอีกที อ้าวโหแป๊บนึงนะครับ ขอดูรอบเดินเบาหน่อยครับนิ่งๆครับนี่ครับทดสอบทุกตัวก่อนวางขายอีกทีสุดท้าย โอเคพอ เต็มระบบครับที่เซียงกงสระบุรีครับผมเรียนเชิญครับ